สวัสดีครับวันนี้ทางช่องสาระพันบันเทิงนะครับ ก็มีคลิปสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ที่จะทำให้ตัวโปรแกรมดูหนังของ Windows นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มากับตัว Windows เลย สามารถเปิดคลิปหรือว่าเปิดหนังนะครับ ที่เข้ารหัส H สองหกห้า ได้นะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรม Standard ของ Windows นะครับ ถ้าเราลงมาใหม่ๆ หรือว่าลงตอนแรก มันจะไม่สามารถเปิดคลิปนี้ได้นะครับ ลองมาดูอาการกันก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์ pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นการให้เราต้องไปซื้อตัว codec จากทาง Microsoft Store ก่อนนะครับ แล้วถึงจะสามารถเล่นไฟล์นี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำการซื้อนะครับ กด not now ไปนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องสารพันบันเทิงนะครับ
ก็จะเห็นว่า
ก็มีคลิปสาระ
ภาพจะมืดนะครับ แต่ว่ามีเสียงออกมา อันนี้คือมันไม่สามารถเล่นไฟล์ที่เข้ารหัสตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการลงตัวแพ็กเกจพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำให้โปรแกรมตัวนี้เล่นไฟล์ตัวนี้ได้นะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการนะครับ เราก็จะทำการลงแพ็กเกจตัวนี้นะครับ แพ็กเกจที่ชื่อว่า Microsoft HEVC Video Extension นะครับ เป็นไฟล์ type แบบ appx นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไป search หามาได้จากทาง Google ก็หายากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดกันนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็เอาไปลงที่เครื่องได้นะครับ ก็มาลองดูวิธีการกันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เลือก install นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าทำการเปิดไฟล์ได้หรือเปล่านะครับ ก็กลับมาที่เดิมนะครับ กดเปิดไฟล์อีกทีอ่าตอนนี้จะเห็นว่า thumbnail โชว์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องสาระพันบันเทิงนะครับ ก็มีคลิป
ครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราลงตัวแพ็กเกจตัว appx เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเปิดไฟล์ที่เข้ารหัส H สองหกห้า ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ